สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ ทางช่องเราก็จะนำเรื่องราวของวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลัง ที่อยู่ในเว็บไซต์ amuletpura ดอท คอม ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้เช่าบูชาวัตถุมงคล มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เหรียญที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะก็คือ เหรียญหน้าวัวเล็ก หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมค่ะ ซึ่งเหรียญนี้นะคะก็มีผู้ที่อาราธนานิมนต์ไปแล้วนะคะ อยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ แต่ก่อนที่จะจัดส่งนะคะ ก็เลยอยากขออนุญาตมาจัดทำเป็นคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงอยากรับชมความพิเศษของเหรียญนี้กันแล้วใช่ไหมคะ ไปชมกันเลยค่ะเหรียญที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะก็คือเหรียญหน้าวัวเล็ก หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นรุ่นสอง ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะ จะมีอักษรคำว่าหลวงพ่อเงิน พร้อมยัน และมฤคทายวัน พาราณสีค่ะ ซึ่งเหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญหน้าวัวเล็กคนละบล็อกกับเหรียญหน้าวัวเล็กรุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งรุ่นหนึ่งเนี่ยออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม ค่ะ จัดเป็นเหรียญหน้าวัวเล็กรุ่นสอง สายวัดดอนยายหอมค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์การจัดสร้างเหรียญนี้นะคะ เนื่องด้วยวัดมฤคทายวัน ณ กรุงพาราณสี ขาดทุนทรัพย์ในการสร้างวัดค่ะ ทางเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ ท่านเป็นแม่งานในการจัดสร้าง จึงได้ชวนหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม มาร่วมหาทุนในการจัดสร้างค่ะ ซึ่งในพิธีนะคะ ก็มีวัตถุมงคลออกมาหลายแบบค่ะ แต่หนึ่งในนั้นนะคะก็คือเหรียญหน้าวัวเหรียญนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดของเหรียญกันนะคะ เหรียญนี้จะค่อนข้างเล็กมากๆเลย สำหรับขนาดของเหรียญนะคะ ประมาณนะคะ สองจุดสาม เซนนะคะ นับไปถึงที่ห่วงนะคะ สองจุดสาม เซนค่ะ ขนาดกว้างนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ เหรียญหน้าวัวรุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองแดงค่ะ พิธีพุทธาภิเษกนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วมาร่วมด้วยนะคะ โดยเหตุที่มีหลวงพ่อเพิ่มมาร่วมอธิษฐานจิตค่ะ จึงทำให้หลายๆคนนะคะ เรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญเงินเพิ่ม หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเหรียญเพิ่มเงิน นี่ค่ะคือความพิเศษของเหรียญเหรียญนี้นะคะ บอกเลยว่าหายากมากณเวลานี้นะคะ และอีกอย่างค่ะ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นับไปแล้วก็เกิน ห้าสิบ ปีไปแล้วนะคะ คนพูดยังเกิดไม่ทันค่ะ <laughs> สำหรับพุทธคุณเหรียญนี้นะคะ ที่บอกไว้นะคะ ที่หลายๆคนนะคะ เขาจะเรียกกันว่าเหรียญเงินเพิ่ม หรือว่าเหรียญเพิ่มเงินนะคะ พุทธคุณก็คงต้องไม่ไม่แคล้วเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เรื่องโชคลาภนะคะ พุทธคุณที่พบเห็นกันบ่อยๆสำหรับเหรียญนี้นะคะ ที่พูดปากต่อปากเล่าสู่กันฟังมานะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเมตตาโชคลาภแคล้วคลาดเนี่ยชัดเจนที่สุดเลยค่ะ บางท่านนะคะคล้องเหรียญรุ่นนี้แล้วพบบ่อยมากเลยค่ะ ก็คือถูกหวย โอ้แม่เจ้านะคะ สมชื่อใช่ไหมคะ สมชื่อเหรียญเงินเพิ่ม หรือว่าเหรียญเพิ่มเงินค่ะ ก็เลยนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก่อนที่จะจัดส่งไปที่จังหวัดกระบี่ค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะคะ ออกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม แล้วนะคะ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นสองนะคะ รุ่นแรกออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม รุ่นนี้ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ ซึ่งจะมีทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองแดงค่ะ นี่ค่ะ เหมาะมากเลยทั้งสุภาพสตรีนะ แล้วก็เด็กๆนะคะ ขึ้นคอนะคะ ทั้งเมตตาโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย ยิ่งถ้าสายที่ชอบเกี่ยวกับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ โอ้โห <laughs> ประสบการณ์ท่านว่ามาอย่างนั้นนะคะ อันนี้นะคะก็อยู่ที่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับเรื่องหวย แต่เชื่อว่าเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตถูกสักครั้งก็ดีนะ เออ นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว้าว ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็เคยถูกหวยเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนตัวไม่เคยถูกหวยนะคะ เพราะว่าไม่เคยซื้อหวย <laughs> แต่ถูกลอตเตอรี่เคยค่ะนะคะ นี่นะคะ อ่า วันนี้ก็ขอบพระคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชมช่อง Amuletpura นะคะ วันนี้ก็นำเหรียญหน้าวัวนะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม มาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ